สวัสดีครับนักเรียนครับกลับมาพบกับครูกั๊บอีกครั้งนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของเรานะครับ เรื่องของการหาค.ร.น.ของจำนวนนับโดยการแยกตัวประกอบ ทบทวนกันสักเล็กน้อยนะครับ เมื่อคาบที่แล้ว เราได้เรียนเรื่องการหาค.ร.น.ไปเหมือนกัน แต่เราเรียนโดยการหาพหุอะไรครับพหุคูณใช่ไหมครับ เราเรียนโดยการหาพหุคูณ หาพหุคูณที่เหมือนกัน แล้วก็ไปหาพหุคูณที่ทำไมครับ ไปหาพหุคูณที่น้อยที่สุดที่เหมือนกัน มันก็คืออะไรนั่นเอง ค.ร.น.วันนี้เราจะมาเรียนวิธีที่2ครับ มันคือการหาค.ร.น.ของจำนวนนับ โดยการแยกตัวประกอบใช่ไหมครับครูกั๊บบอกแล้วว่าการหาตัวประกอบแยกตัวประกอบเนี่ยมันจะสำคัญต่อเนื่อง บอกได้เลยว่าเรื่องนี้นะใครเข้าใจนะ ค.ร.น.นะหรม.หาตัวประกอบแยกตัวประกอบนะเราสามารถที่จะนำไปใช้ต่อเนื่องได้ถึงม.ปลายเลยนะครับ ได้ถึงม.4 ม.5 ม.6 เลยด้วยซ้ำนะครับ ตั้งใจเรียนครั้งเดียวใช้ไปตลอดชีวิต การเรียนคณิตศาสตร์คือการเรียนโดยการใช้เหตุผลนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยครูครับผมจะต้องเอาค.ร.น.ไปซื้อของที่ตลาดนัดไหมเอาค.ร.น.ไปซื้อข้าวที่ร้านข้าวหรือเปล่าไม่ครับเราไม่ได้นำค.ร.น.หรม.ไปซื้อข้าวไปซื้อกับข้าวแต่เรานำหรม.ค.ร.น.นะครับไปใช้ในการคิดแบบมีเหตุผล และนำไปใช้ในการศึกษาต่อระดับที่สูงขึ้นนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีการคิดที่มีแบบมีแผนนะครับไม่ใช่สเปะสปะมั่วซั่วแต่คนที่ไม่สามารถเรียนคณิตศาสตร์ได้ perfect หรือว่าดีที่สุดเนี่ยก็ไม่ใช่คนไม่เก่งนะครับเขาเรียกว่าคนเราเนี่ยมีความชอบในแต่ละด้านเนี่ยที่ไม่เหมือนกันมีความถนัดที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นครูกั๊บขอแค่ทุกคนมีความตั้งใจเรียนในระดับหนึ่งแค่นั้นครูกั๊บก็พอใจแล้วนะครับช่วยกันนะครับอย่างตั้งใจ เรามาดูการหาค.ร.น.ของจำนวนนับโดยการแยกตัวประกอบ นะครับวันนี้จุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเรา จุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเรา ขวางนะครับเอาขึ้นไปอยู่ข้างบนบ้างมันขวางครูกั๊บขวางคนอื่น โอเค นะครับ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเราก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลคูณร่วมน้อยหรือค.ร.น.ของจำนวนนับตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปแต่วันนี้วิธีการที่เราจะหาโดยการแยกตัวประกอบ นะครับใครลืมไปแล้วยกมือขึ้นเลยใครยังไม่ลืมนั่นเยี่ยมมากการแยกตัวประกอบคืออะไรคือการนำจำนวนเฉพาะมาเขียนในรูปของการคูณกันใช่ไหมครับแล้วได้จำนวนนับนั้น วันนี้แหละ เราจะมาดูกันเพราะฉะนั้น ครูกั๊บขออนุญาตอยู่นี่แหละปึ๊บ เขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบของ8กับ12วิธีที่ครูกั๊บสอนให้นักเรียนหามาช่วยกัน มาดูกัน8กับเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้8กับ12เอานี้อะไรเนี่ย ขออนุญาตอันนี้ลบหน่อย คือ8กับ12ขออนุญาตใช้การเขียนวันนี้ก่อนนะครับวันนี้8กับ12ครูถามว่า8ถามนะ8เห็นไหมเนี่ยเห็น8ไหมโอ้ไม่เห็นปิดของครู โอเค โอเคลงหน่อยลงหน่อยโอเคย่อไปย่อไปโอเคเล็กนิดนึงล่างครูจะเล็กนิดนึงนะลูกช่างมันเนาะ ไม่เป็นไร8กับ12ครูถามว่า8มีตัวประกอบอะไรบ้างที่เป็นตัวประกอบเฉพาะ8มีอะไรบ้าง8มีตัวประกอบเอาตัวประกอบก่อนก็ได้อะตัวประกอบมี1มี2มี3มีไหมมีไหม3มีไหมไม่มีมีอะไร1มี2มี4แล้วก็มี8อ้าวแล้วถ้า12ล่ะครูกัฟ12มีตัวประกอบอะไรบ้างมี1มี2มี3มี4มี6มี12ถูกไหมครูกัฟกำลังจะหาอะไรเราต้องหาอะไรครับถ้าเราจะหาแยกตัวประกอบเราต้องหา อะไรลูกเราต้องหา จำนวนเฉพาะ1ใช่จำนวนเฉพาะไหมไม่ใช่2ใช่ไหม ใช่ครู2ใช่ครู3ใช่ไหมครับ3ใช่ครู4ใช่ไหม6ใช่ไหม12ใช่ไหมไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราจะมาแยกตัวประกอบกัน เราจะมาแยกตัวประกอบกันโดยการที่นำ8มาแยกตัวประกอบ เราก็จะต้องนำเฉพาะจำนวนเฉพาะมาเขียนให้ได้8ให้ได้2คูณ2เป็นเท่าไหร่ เป็น4 4คูณ2เป็นเท่าไหร่เป็น8จบแล้วครับครูกัฟถูกต้องเก่งมากเพราะฉะนั้น12ล่ะ12ใช่ไหมครับ12มีอะไรบ้างอ่ะ12มี2กับ3ครูถ้าสมมุติหนูเอา2กับ3มาเขียน2คูณ3เป็น6ครู6คูณ12ครู6คูณ2ไง ครูหนูเขียนอย่างนี้ได้ไหม3 2คูณ3คูณ2ได้หรือเปล่าได้ครูหนูจะเขียนใหม่ได้ไหม หนูจะเขียนใหม่ได้ไหมหนูจะเขียนเป็น2คูณ2คูณ3ได้ไหมครูกัฟเคยบอกให้หนูเขียนแบบ เรียงตัวเลขได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือตัวประกอบร่วม ถูกไหม นี่คือตัวประกอบร่วมของ8กับ12เพราะฉะนั้นถามว่าขอโทษนี่คือจำนวนนี่คือการแยกตัวประกอบครูกัฟขอเขียนอันเดียวนะ ขอเขียนอันเดียวเป็นอันนี้แล้วกัน ครูและการแยกตัวประกอบจะหา คอ รนอย่างไง วิธีการจะหาจากการแยกตัวประกอบนักเรียน เพียงแค่ นักเรียน หาตัวที่ ทำไม เหมือนกันครูเหมือนกันเอามาเขียน ถ้า เหมือนกันดูนะครับดูดีๆนะ ดูให้ดีนะ เหมือนกัน1ชุดครู เหมือนกัน1ชุดครู เอาแล้วนะเหมือนกัน1ชุดครูหาดูดีๆนะค.ร.น.เหมือนกัน1ชุดครูเหมือนกัน1ชุดครู ค.ร.น.หายังไงครูถ้าเหมือนกันเอามาเขียนแค่1ตัว เอามาเขียนแค่1ตัวโอ้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เหมือนกันเอามาเขียนแค่1ตัวนี่เหมือนกันเห็นไหมมาเขียน1ตัวนี่เหมือนกันมาเขียน1ตัวเขียนคูณกันครูจบเลยตอบเลยใช่ไหมไม่ใช่ ค.ร.น.คือหาตัวที่เหมือนกันแยกตัวประกอบนะหาตัวที่เหมือนกันเขียนตัวเดียวแต่ตัวที่เหลืออยู่เหลืออะไรเหลือ2กับ3นักเรียนก็ต้องนำมาเขียนด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเอามาเขียนด้วย2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8 8คูณ3เป็น24ครู เพราะฉะนั้นค.ร.น.ของ8กับ12ค.ร.น.ของ8กับ12คือเท่าไหร่ครับ คือ24ไม่ต้องงงไม่ต้องงง เดี๋ยวตัวอย่างต่อไปอาจจะดีขึ้นนะครับ แต่ของ12ไปแล้วเดี๋ยวดูมาดู อะไรอีกดี24 30 42มาดูนะ ก็อยากหาของ24 30แล้วก็42เราจะมาหา โดยวิธีการแยก ตัวประกอบ เรามาดูกัน ครูถามก่อน24มาช่วยกันนะ24จำนวนเฉพาะของ24มีอะไรบ้าง ช่วยกัน มีไหมมีอะไร มีอะไรบ้าง24มี2มี3 30อ่ะ มี2มี3มีอะไรอีก มี5ช่วยครูนะ42มีอะไรอีกอันนี้พูดถึงแค่จำนวนอะไร อันนี้เราพูดถึงแค่จำนวนอะไร จำนวนเฉพาะนะเราไม่ได้พูดถึงตัวประกอบทั้งหมดนะ42ล่ะมีอะไรบ้าง2ก็ใช่แน่3ก็ใช่ครูมีอะไรอีกตัวหนึ่ง5ใช่ไหม5ไม่ได้7ใช่ไหม7ใช่ไหม7ใช่เพราะอะไร7คูณอะไร7 6ได้42วิธีการจะมองตัวประกอบเฉพาะให้อย่างง่ายที่สุดครูกราฟทำยังไงทำไมครูกราฟมองออกง่ายจังนะครับครูกราฟก็ดูว่าตัวไหนเป็นจำนวนเฉพาะบ้างอย่าง4ครูกราฟก็จะไม่มายุ่งเลยเห็นไหม6ครูกราฟก็จะไม่ยุ่งเลยตัวเลขหลักๆที่เป็นจำนวนเฉพาะคืออะไรบ้าง2 3 5 7 11เราก็ดูซิว่า2คูณ20หาร24ลงตัวไหม2หาร3ลง3หาร24ไหมถูกไหม5ไม่ได้แน่นอน7ก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม11ก็ไม่มีแล้วมันก็ไม่มีแล้วมีก็มี13ก็ไม่ได้แล้วต้องเป็น26ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเหล่านี้นักเรียนจะต้องจำให้ได้หรือถ้านักเรียนสามารถเปิดดูตาราง100ได้นักเรียนก็สามารถดูจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบของตัวเลขเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นครูกราฟถามว่า24ครูกราฟถามว่า24มีแค่2กับ3ที่เราจะต้องเขียนคูณกันให้ได้ทั้งหมดเป็น24เพราะฉะนั้นครูกราฟเขียน2คูณ3ไปก่อน2 3เป็น6ครู6 6คูณได้24นักเรียน6คูณได้24 6คูณ4ได้24อ๋อเพราะฉะนั้นอยากได้4ก็คือ2คูณอะไรนั่นเอง2คูณ2ครูจบแล้ว ถูกเปล่า30ครู ตัวเลขที่เราหาได้คือ6คูณ5เอาแต่มันมี2มี3มี5เป็นจำนวนเฉพาะเอามาเขียนก่อน น่าจะจบแล้วล่ะ2 3 6 6 5 30มาดูต่อตัวล่าง2 3 6 6 7 42จบแล้วเหมือนกัน ถูกไหมครับการจะหา ครน.โดยวิธีนี้ นะครับโดยให้นักเรียนหาตัวที่เหมือนกัน วงไว้ เหมือนกัน วงไว้ครูไม่เหมือนอ่ะครูไม่เหมือนอ่ะ ครูไม่เหมือนอ่ะครูไม่เหมือนอ่ะทำไงอ่ะครูไม่เหมือนอ่ะ ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเอาตัวที่เหมือนกันเขียนกี่ครั้งครับนักเรียน นำตัวที่เหมือนกันเขียนกี่ครั้งขอโทษขอโทษขอโทษ <coughs> นำตัวที่เหมือนกันเขียน1ครั้งนำตัวที่เหมือนกันเขียน1ครั้งแล้วนำมาคูณกันแล้วนำตัวที่เหลือที่ไม่ได้เขียน มาเขียนทั้งหมด ทุกตัว โหครูตัวเลขค.ร.น.มันเยอะมากเลยนะใช่ครับ ตัวเลขค.ร.น.มันเยอะมากนะครับลองช่วยกันคูณสิ ครูเอานี่2 5เท่าไหร่เนี่ย2 5 10ใช่ไหม7เอาไม่เอา7 2หรือเปล่า2 2 4 4 3 12 12 7 84 84คูณ10เป็นเท่าไหร่840นั่นเองเพราะฉะนั้นค.ร.น.ของ24 30และ42คืออะไรลูก คือ 140ถูกไหมครับดูเหมือนยากใช่ไหม ดูเหมือนยากใช่ไหมเพราะตัวเลขมันทำไมตัวเลขมันเยอะเอาอีกสัก3ตัวอย่างสิ ก่อนที่จะไปทำกันบ้านกัน เรามาหา ครนของ6กับ9โดยวิธีการแยกตัวประกอบกัน ครูถามว่า6กับ9ถ้าเราแยกตัวประกอบก็ต้องหาจำนวนเฉพาะใช่ไหมเมื่อกี้สอนไปแล้ว6จำนวนเฉพาะของ6มีอะไรบ้างอะ จำนวนของ6มีอะไรบ้างครับจำนวนเฉพาะของ6มี2กับ3ให้ครู ชัดๆเลย9ล่ะครูมี3ครูมีอีกไหมไม่มีแล้วครูมีแค่3ตัวเดียว3ตัวเดียวก็3ตัวเดียวเพราะฉะนั้น6เกิดจากจำนวนเฉพาะคือ2คูณ3คูณ9เกิดจาก3คูณ3ไงครู แล้วไงต่อหาตัวที่ซ้ำกันวงไว้ นำตัวที่ซ้ำกันจะหาค.ร.น.เขียนค.ร.น.ซะหน่อย นำตัวที่หาค.ร.น.ของ6กับ9คืออะไร คือนำตัวที่ซ้ำกันเขียนกี่ครั้งเขียนครั้งเดียวนำตัวที่เหลืออุ้ยขอโทษนำตัวที่เหลือทำไมครับนักเรียน นำตัวที่เหลือ นำตัวที่เหลือมาเขียนด้วยแต่ว่าให้เขียนในรูปของการคูณกัน3 2เป็น6 6 3เป็น18เพราะฉะนั้นค.ร.น.ของ6กับ9โดยวิธีการแยกตัวประกอบคือ18ถูกต้องนะครับต่อนะ ต่อตัวอย่าง นี้เห็นไหมอ่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นอยู่มั้งเห็นไหม โอเคนะ หา ครน ของ10กับ25เรามา ดูกันก่อนตัวประกอบเฉพาะ ของ10มีอะไรบ้าง มี2มี5ของ25มีอะไรบ้าง มี5ตัวเดียวครูแค่นั้นเอง ถูกไหมโอ้ยเขียนตัวเลขอะไรเนี่ยโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเราเอา10มาแยกตัวประกอบก็ต้องเอาจำนวนเฉพาะมาเขียนในรูปของการคูณกัน2 5 10จบ25มาเขียนในรูปของการคูณกันของจำนวนเฉพาะ5คูณและ25ลูก5คูณ5เราต้องการจะหา คออุ้ย คออะไรคอรอนอ ของ 10 กับ 25 นะครับเราจะหายังไงดี เราก็ต้องเอาตัวที่มันเหมือนกันวงหนึ่งก่อนหลังจากนั้นนำตัวที่เหมือนกันเขียนกี่ครั้งเขียนครั้งเดียวแล้วนำตัวที่เหลือ มาเขียนทั้งหมด5 2 10 10คูณ5เป็น50เห็นไหมครับนี่คือค.ร.น.โดยวิธีการแยกตัวประกอบ ถูกไหมครับอีกตัวอย่างหนึ่ง ดูไม่ยากนะวิธีการแยกตัวประกอบมันจะยากตรงวิธีการแยกตัวประกอบลองดู18กับ24ครูกราฟถามก่อน มันยากตรงที่เป็นจำนวนเฉพาะนี่แหละ จำนวนเฉพาะของ18มีอะไรบ้างทุกคน เริ่มต้นที่2อยู่แล้วเพราะ2คูณ9ได้18คูณ3คูณ6ก็ได้18คูณ5มีไหมไม่มี7มีไหมไม่มี11มีไหมไม่มี12 13 14 15 16 17 18ไม่มีแล้ว ส่วน24มีอะไรบ้างก็มี2แน่นอนอยู่แล้ว2คูณ24ลงตัว3อ่ะลงไหม3ก็ลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ตัวเลขเหล่านี้คือจำนวนเฉพาะ ถูกไหมมันก็มีผลกระทบพอสมควรนะคนที่ไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่ต้นนะก็ไม่สามารถหาจำนวนเฉพาะได้เพราะฉะนั้น2คูณ3ก่อนเลย2 3 6 6แล้วคูณอะไรได้18นักเรียน6คูณ3จบต้องตัวคูณต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นเอามาคูณนะ2คูณ3คู่6 6คูณได้24นักเรียน6คูณ4อยากได้4จาก2ตัวนี้ เห็นชัดๆเลยก็คือเอามาคูณ2คูณ2หลังจากนั้น ดูตัวที่เหมือนกันวง ดูตัวที่เหมือนกันวงเพราะฉะนั้นค.ร.น.ของข้อนี้ นำตัวที่เหมือนกันมาเขียนกี่ครั้ง ครั้งเดียวแล้วนำตัวที่เหลืออยู่มาเขียนทุกตัวในรูปของการ คูณกัน2 3 6 6โอ้ยาก เอาใหม่2 2 4 4 2 8พักไว้ก่อน3 3 9 9 8 72โอเคนะ นี่คือการหาอะไร หาค.ร.น.ในวิธีการแยกตัวประกอบถูกเปล่านะครับนี่คือการวิธีการหา ค.ร.น.โดยวิธีการแยกตัวประกอบเพราะฉะนั้นแล้ว นะครับ ก็เลยสอนไปหมดแล้วนะครับการสรุปนิดนึงการหา ผลคูณร่วมร้อยหรือค.ร.น.โดยการตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปโดยการแยกตัวประกอบเนี่ย ปัจจัยหลักสำคัญก็คือการหาจำนวนเฉพาะถูกไหมครับถ้าเรียนสามารถรู้จำนวนเฉพาะนักเรียนสามารถแยกตัวประกอบได้เมื่อนักเรียนแยกตัวประกอบได้แล้วนักเรียนดูตัวที่มันซ้ำกันเขียนเพียงกี่ครั้งครับเขียนเพียง1ครั้งตัวที่เหลืออยู่ก็มาเขียนด้วยให้ทุกตัวที่เหลืออยู่มาคูณกันนั่นคือคำตอบหรือค.ร.น.นั่นเองนะครับวันนี้เราได้เรื่องการหาค.ร.น.ในวิธีที่2ไปแล้วคือการแยกตัวประกอบ นะครับเรื่องแรกพหุคูณเรื่องที่2แยกตัวประกอบนะครับวันนี้การบ้านของเรา นะครับก็อาจจะเยอะนิดนึง นะครับการบ้านของเรามี7ข้อนะครับโดยวิธีการแยกตัวประกอบออกมา แยกเสร็จแล้วนักเรียนดูนำที่ครูบอกซ้ำการเขียนตัวเดียว ที่เหลือเอามาเขียน แล้วก็ตอบคำถาม ว่าค.ร.น.คือเท่าไหร่ นะครับส่งให้ตรงกำหนดตามที่ครูกัฟมอบหมายแล้วก็เดี๋ยว ครูกัฟส่งให้ผ่านกลุ่ม LINE กลุ่ม Facebook ของพวกเรา นะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเจอกันในคาบต่อไปสวัสดีครับ